สปอร์ตอัปเดตช่วงค่ำวันนี้ เริ่มกันด้วยข่าวของอังเดร บิยาส โบอาส กุนซือหนุ่มของทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซี แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แสดงความมั่นใจว่าทีมของเขายังอยู่ในเส้นทางการลุ้น
Where
แชมป์ทั้งในศึกพรีเมียร์ลีกและ
I think we went on a run of 5 games
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแม้ว่าทีมจะ อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก
where the results were positive for us, and
หลังจากพ่ายแพ้ไปถึง 3 จาก 4 เกมหลังสุดในลีกขณะที่ผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เพิ่งพ่ายให้กับเล เวอร์คูเซ่นไป 1-2 มีโอกาสตกรอบสูง
can be explained by emotional states. I believe that, and it could be just that.
โดยกุนซือ หนุ่มชาวโปรตุเกสกล่าวว่าเขาเชื่อว่าลูกทีมของเขาจะสามารถตั้งสมาธิกับเกมและผ่านพ้นช่วงเวลานี้
So should
ไปได้ซึ่งเป็นเรื่อง
have been set for quite some time now with the technology that we have available.
ธรรมดาของทุกทีม ที่ต้องมีช่วงเวลาที่ฟอร์มตกซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเขายังเชื่อว่าทีมสามารถกลับเข้าสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์ในทุกถ้วยได้เนื่องจากฤดูกาลยังอีกยาวไกลนอกจากนี้เขายังได้ปฏิเสธข่าวลือที่ว่าเหล่านักเตะในทีมเริ่มหมดความศรัทธาและต่อต้านเขาว่าไม่เป็นความจริงโดยโบอาสระบุว่าความสัมพันธ์ยังคงเป็นไปอย่างราบรื่นและตัวเขาเองก็ไม่สนใจต่อข่าวลือที่ไม่เป็นสาระเหล่านั้น ต่อกันด้วยข่าวของโคลิน มอนโกโมรียอดนักกอล์ฟระดับตำนานชาวสกอตที่ได้เดินทางไปยังกรุงคาบูประเทศอัฟกานิสถานพร้อมกับเอ็ดดี้ บอลล็อกประธานสมาคมนักกอล์ฟอาชีพแห่งสหราชอาณาจักรเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจกับเหล่าทหารนานาชาติที่กำลังปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพในอัฟกานิสถานพร้อมทั้งโปรโมทกีฬากอล์ฟเนื่องในโอกาสที่กีฬากอล์ฟจะถูกบรรจุเข้าแข่งขันในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกปี 2016 ที่ประเทศบราซิลโดยอดีตกัปตันทีมไรเดอร์คัพของยุโรปกล่าวว่าเขาหวังว่าอัฟกานิสถานจะส่งทีมเข้าแข่งขันในโอลิมปิก ที่บราซิล
2016 and see what's going to happen.
ซึ่งเขายินดีให้ความช่วยเหลือ
But anything that we can do to promote something else, because these
ในการพัฒนาการ กีฬาของอัฟกานิสถานอย่างเต็มที่
kids, you know,
นอกจากนี้ยอดโปรวัย 48 ปียังอวยพรให้อัฟกานิสถานผ่านพ้นภาวะสงครามและกลับสู่ความสงบ สุขโดยเร็วอีกด้วย
it's great that we can show golf worldwide.
ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อคืนที่ผ่านมาในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีสิงห์หนุ่มโบรุเซียมึนเช่นกลัดบักโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมบุกไปถล่มโคโลนถึงถิ่น 3-0 เก็บไปแล้ว 29 คะแนนจากการลงสนาม 14 นัดขยับจากอันดับ 3 แซงหน้าบาเยิร์นมิวนิกขึ้นมาเป็นจ่าฝูงทางด้านศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีอูดิเนเซ่เปิดบ้านเอาชนะหมาป่าโรม่าไปได้ 2-0 เก็บ 3 คะแนนสำคัญมีเพิ่มเป็น 24 คะแนนขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวโดยม้าลายยูเวนตุสหล่นมาอยู่อันดับที่ 2 มี 22 คะแนนแต่แข่งน้อยกว่า 2 นัด